I wanna take you to a place not very far from here.
ยังไงก่อนอื่นเลยก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อว่าเป็นกำลังใจกับผมในการที่จะเอาข่าวสารเกี่ยวกับ Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ฟังถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้ทางสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของแคว้นกาตาลุนยาระบุเลยนะฮะบาร์เซโลนาตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางจอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุมแล้วเป็นที่เรียบร้อยขณะที่ Liverpool อยากได้เงินจำนวน 25 ล้านยูโรเพื่อเป็นค่าตัวของเขา โดยกันนี้บาร์เซโลนายอดสโมสรแห่งศึกลาลิกาสเปนบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับทางจอร์จินโญ่ ไวจ์นัลดุมกองกลาง Liverpool ได้แล้วตามการรายงานจากสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของแคว้นกาตาลุนยา เดิมทีอนาคตของชาวไวจ์นัลดุมก็เต็มไปด้วยความที่ไม่แน่นอนอยู่แล้วหลังจากที่เขาเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าโดยที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีการเจรจาเรื่องการต่อสัญญากันเลยและนับตั้งแต่ที่โรนัลด์คูมันได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเทรนเนอร์คนใหม่ของทางบาร์เซโลนาข่าวการย้ายทีมของไวจ์นัลดุมนั้นก็รุนแรงมากขึ้นไปอีกเนื่องจากกุนซือชาวดัตช์ชื่นชอบฝีเท้าของแข้งวัย 29 ปีรายนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วจากการที่ร่วมงานกันในทีมชาติฮอลแลนด์ก่อนหน้านี้และอยากจะได้เขาไปเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำหรับการสร้างขุมกำลังบาร์เซโลนาชุดใหม่นั่นเอง ทั้งนี้สื่อเจ้าเดิมเสริมเพิ่มเติมอีกว่า Liverpool นั้นจะยอมปล่อยไวจ์นัลดุมคนนี้ถ้าหากได้ค่าตัวประมาณราว 25 ล้านยูโรหรือประมาณ 925 ล้านบาทซึ่งตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังเจรจาดีลนี้กันอยู่นั่นเองโดยที่ทีมของกุนซือเจเกนคอปก็อยากจะปิดดีลกับทางเจียโก้อันคันทาร่านะมิดฟิลด์ของบาเยิร์นมิวนิกให้จงได้เป็นอันดับแรกก่อนที่จะตกลงขายไวจ์นัลดุมเช่นกัน ยืดเยื้อยิ่งกว่ามหากาพย์ 48 ชั่วโมงของ Manchester United เสียอีกนะสำหรับดีลของติอาโก้อัลคันทาร่ากับทาง Liverpool ที่จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่เคยร่วมลงหอเดียวกันสักทีหมายทั้งสองฝ่ายต่างก็มีใจให้กันและกันมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็ตาม โดยรายละเอียดของการสู่ขอที่ยังไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่นั้นก็อย่างที่ทราบกันตามหน้าหนังสือพิมพ์นั่นแหละครับฝั่งพ่อตาก็ขีดเส้นใต้ตัวโตเลยในเรื่องของค่าสินสอดเอาไว้ที่ 30 ล้านบาทส่วนฝั่งจะยกขันหมากนั้นก็พยายามต่อรองให้ลงมาเหลืออีกนิดหน่อยจนเดอะคอปนั้นหลายคนก็เริ่มกลัวแล้วว่าจะเป็นไม้ขันหมากหรือเปล่านะฮะ ผมยังเชื่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วเดียโก้กับทาง Liverpool นั้นจะได้แต่งงานกันสมใจอยากอย่างแน่นอนแต่อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองทีนี้การมายังแอนฟิลด์ของเตียโก้นั้นจะสร้าง Impact อย่างไรบ้างกับทีมของเจเกนคอปคือคำถามที่น่าสนใจมากกว่าเพราะหลังจากที่เราได้เห็นฟอร์มของ Liverpool ตั้งแต่ปรีซีซั่นมาจนถึงคอมมูนิตี้ชิลด์ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าทีมของคอปนั้นเริ่มโดนแกะ pressing ได้บ่อยครั้งมากยิ่งขึ้นจะทำให้ความดุดันที่เคยมีนั้นลดทอนประสิทธิภาพลงไปอย่างเห็นได้ชัดเจน โดยงานนี้เจมส์มิลเนอร์เริ่มโรยลาลงไปตามวัยนะฮะแม้ว่าจะยังมีความขยันเป็นจุดเด่นฟาบินโญเวลาถูกบีบหนักก็มีเป๋ให้เห็นไวดุมก็ดูจะมีปัญหาไม่ต่างกันส่วนนาบีเกต้ายังพอเอาตัวรอดไปได้ดีเวลาถูกคู่ต่อสู้รุมและก็น่าจะเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในแดนกลางณเวลานี้ ขณะที่เดียโก้นั้นหลังจากที่เราได้เห็นฟอร์มของเขาเล่นให้กับทางบาเยิร์นมิวนิกกันมานะฮะจุดเด่นของเขานอกจากเรื่องการจ่ายบอลสั้นและก็ยาวที่แม่นยำแล้ว เขายังเป็นนักเตะที่พลิกบอลเปลี่ยนเกมให้ทีมได้เร็วนะฮะส่วนเรื่องเกมรับของเขาก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีที่ติอีกด้วยนะฮะสถิติการเข้าแท็กเกิลชนะ 45 ครั้งจากทั้งหมด 66 ครั้งในฤดูกาลที่แล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงถึง 68% คือตัวชี้วัดมาว่าดาวเตะจอมเทคนิครายนี้สามารถเล่นเกมรับได้ดีไม่แพ้เกมปั้นเกมรุกเลยแม้แต่น้อยนะฮะ โดยถ้าเทียบกับกองกลางของทาง Liverpool ที่มีอยู่ตอนนี้สถิติดังกล่าวของเตียโก้ดีกว่าทุกคนด้วยซ้ำไป โดยการนี้ดาบีเกต้าแท็กเกิลชนะ 26 ครั้งจากทั้งหมด 39 ครั้งก็คือประมาณ 66% จอร์แดนฮานเดอร์สันนะผมแท็กเกิล 62 ครั้งจากทั้งหมด 94 ครั้งจำนวน 66% ฟาบินโยแท็กเกิลทั้งหมดชนะ 58 ครั้งจากทั้งหมด 95 ครั้ง หรือ 61% ส่วนจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมนั้นแท็กเกิลชนะ 36 ครั้งจากทั้งหมด 64 ครั้งคิดเป็น 56% นอกจากนี้นะผมในเรื่องของการตัดบอลสำเร็จเตียโก้ก็ทำได้ถึง 45 ครั้งจากทั้งหมด 24 นัดในลีกสูงกว่ากองกลางของชาว Liverpool ทุกคนอีกเช่นกันนะฮะแม้กระทั่งฟามินโญ่ที่ตัดบอลสำเร็จมากที่สุดในทีมยังทำได้เพียงแค่ทั้งหมด 32 ครั้งเท่านั้นถือว่าห่างจากเตียโก้ทำได้อยู่เยอะเกินเลยพอสมควร โดย 4 จุดเด่นที่ทางเว็บไซต์ Who Soccer นะผมระบุเอาไว้เกี่ยวกับเตียโก้ก็คือการจ่ายบอลกับการเลี้ยงบอลหนีตัวประกบอยู่ในระดับที่ very strong ส่วนการเข้าแท็กเกิลกับการตัดบอลอยู่ในระดับ strong นะฮะซึ่งคุณสมบัติทั้ง 4 อย่างนี้เตียโก้ล้วนทำได้ดีกว่ากองกลางของทาง Liverpool ในตอนนี้เกือบทุกข้อเลยก็ว่าได้และเหนือกว่าทุกคนอีกต่างหากโดยเฉพาะเรื่องของการพลิกบอลหนีตัวประกบนั้นผมมองว่าคือกุญแจสำคัญของฤดูกาลที่ถึงนี้เลยนะเนื่องจากทุกทีมเริ่มจะหาแทคติกสำหรับการแก้ทางของทาง Liverpool กันได้มากยิ่งขึ้นนะฮะยกตัวอย่างทีมของอาร์เตต้าซึ่งพยายามจะเข้าบีบเร็วขึ้นบีบสูงมีการเดินหน้า high block ชัดมากขึ้นจะทำให้ช่วงหนึ่งของเกม Liverpool ถึงกับเป๋ไปเหมือนกันการเติมเตียโก้เข้ามาในแดนกลางสำหรับ Liverpool นั้นนอกจากจะเป็นการเติมความแข็งแกร่งในขุมกำลังเชิงลึกแล้วมันยังเป็นการกระตุ้นนักเตะที่เหลืออยู่ในทีมให้ต้องพัฒนาตนเองไปในตัวนะฮะอีกทั้งมิติใหม่ๆจากปลายซัดของดาวเตะชาวสเปนรายนี้จะช่วยคู่แข่งจับทาง Liverpool ได้ยากยิ่งขึ้นพิษสงรอบตัวของเขาที่มีอยู่ทั้งการเล่นบอลสั้นแม่นยำวางบอลยาวได้ดีแถมตัดบอลเก่งพลิกบอลในสถานการณ์คับขันได้ดีนะฮะสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นจุดที่ทีมของเดอะครอปนั้นควรนำมาเสริมเพื่อให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น ค่าตัวที่ดูแล้วกับเราได้เปล่านะฮะประสบการณ์ที่เพียบพร้อมช่วงวัยที่กำลังอยู่ในช่วงจุดพีคทุกอย่างมันโคตรจะคุ้มค่าแก่การลงทุนเลยนะไม่ว่าจะเป็นการมองจากมุมไหนก็ตามดังนั้นแม้ทีมที่มีอยู่ตอนนี้จะดีอยู่แล้วบางคนบอกว่าหงแดงมีกองกลางเก่งๆอยู่เยอะแล้วจะซื้อเข้ามาอีกทำไม แต่คำว่าดีอยู่แล้วนะฮะมันไม่เคยเพียงพอสำหรับทีมใหญ่อยู่แล้วไม่เคยเพียงพอจริงๆสำหรับทีมที่ต้องการป้องกันแชมป์เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มคิดว่ามันดีอยู่แล้วนั่นเท่ากับว่าเรากำลังย่ำอยู่กับที่และก็พร้อมจะถูกทีมอื่นเดินแซงไปได้ทุกนาทีไม่เว้นแม้แต่กระทั่งทีมของเจเก้นคอปก็ตาม นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมทำไมทาง Liverpool ของเรานั้นถึงต้องเอาเตียโก้อัลคันทาร่าคนนี้มาสู่ทีมให้จงได้นี่แหละฮะมันมีความสำคัญของตัวเขาอยู่นั่นเอง ไบรตันสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจจับเบนไว้กองหลังดาวรุ่งเนื้อหอมของทีมต่อสัญญายาวออกไปถึงปี 2024 สยบข่าวลือเตรียมย้ายทีมไปค้าแข่งกับทีมอื่นลงทันที โดยประกันหลังวัย 2 ปีคนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลังถูกปล่อยตัวไปให้กับลีดส์ยูไนเต็ดยืมตัวบริการที่ผ่านมาพร้อมทั้งสามารถพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้โดยมีสถิติการลงสนามทั้งหมด 46 เกมในลีกแชมเปี้ยนลีกเก็บคลีนชีทไปทั้งหมด 22 นัด สำหรับที่ผ่านมาเบนไวท์ตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางว่าที่เป้าหมายคนใหม่ของทางหงส์แดง Liverpool ทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงขนาดที่เจเกนคอปส่งแมวมองเข้าไปดูเกมที่สตาร์วัย 22 ปีรายนี้ลงสนามเกือบทุกนัดเลยก็ว่าได้ขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดนั้นก็อยากจะได้ตัวแข้งรายนี้เช่นกันและยื่นข้อเสนอไปแล้วถึง 3 ครั้งซึ่งครั้งสุดท้ายยื่นไป 25 ล้านปอนด์แต่โดนปัดแบบไม่มีเยื่อใยทำให้มีแนวโน้มสูงมาว่าแกรมพอตเตอร์กุนซือของทางไบรตันหวังจะใช้งานเจ้าตัวแบบจริงจังในซีซั่นที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นนี้ สื่อดังดินแดนบราซิลรายงาน Liverpool เล็งคว้าตัวมาเซโร พีตารุก้าโกดาวรุ่งพุ่งแรงจากฟูมิเนเซ่มาเสริมแกร่งโดยการนี้ต้นสังกัดนักเตะจำใจต้องขายเนื่องจากประสบปัญหาด้านการเงินแถมครอบครัวในด่านวัย 17 ปีรายนี้อยากจะให้ตอบรับข้อเสนอหงแดงเพื่ออนาคตที่สดใสของทุกๆคนในครอบครัว โดยงานนี้ Liverpool สโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล็งคว้าตัวมาเซโร พีตารุก้าผู้รักษาประตูดาวรุ่งจากสโมสรฟลูมิเนเซ่ทีมดังในลีกบราซิลหลังครอบครัวของนักเตะกดดันต้นสังกัดให้ปล่อยตัวไปเล่นในเมืองผู้ดีจากการเปิดเผยของโกโบเอสเปอร์โตสื่อในแดนแซมบ้านั่นเองโดยงานนี้เดอะเรดแสดงความสนใจอยากได้ตัวพีตาลูก้ามาร่วมทีมอย่างมากมายหลังจากชื่นชมผลงานของนักเตะโดยตอนนี้พวกเขาพยายามจะทาบทามนายด่านปราการสุดท้ายวัย 17 ปีมาเล่นให้กับทีมแอนฟิลด์ให้จงได้แม้ว่าฟลูมิเนเซ่ไม่อยากจะขายเนื่องจากนักเตะสามารถพัฒนาศักยภาพขึ้นมาเป็นยอดโกลได้แต่ด้วยสถานะทางการเงินในปัจจุบันกดดันให้พวกเขาต้องยอมขายผู้เล่นแห่งอนาคตออกไป โดยนอกจากนี้ครอบครัวของปีตาลูก้ายังต้องการให้ฟลูมิเนเซ่ตอบรับข้อเสนอทีมของกุนซือเจเก้นคอปเนื่องจากหงแดงยืนยันมาว่าจะมอบบ้านให้กับครอบครัวของเขาและยังหางานให้กับพ่อบังเกิดเกล้านักเตะด้วยหากปีตาลูก้ายอมมาอยู่ที่อังกฤษ ที่สำคัญปีตาลูก้ายังถือพาสปอร์ตยุโรปยิ่งทำให้การย้ายไปเล่นกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น 2019-2020 นั้นมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนะฮะ ทางนี้นะผมปีตาลูก้าเคยมีโอกาสได้ร่วมฝึกซ้อมกับทางอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติบราซิลและก็ Liverpool ในช่วงพักเบรกหนีหนาวช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพร้อมกับถ่ายภาพร่วมกันและก็มีมูเรียพี่ชายของอลิซงอยู่ในเฟรมด้วยโดยนักเตะได้โพสต์ภาพและก็ข้อความผ่านอินสตาแกรมมาว่า สัปดาห์ที่ได้เรียนรู้อะไรมากมาย ร่วมกับอาริซงเบเกอร์ นี่นะผมก็เป็นการพูดของเขานะฮะ ที่เขาบอกว่าควรจะคว้าโอกาสนี้เอาไว้ซะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้องมาเสียใจภายหลังอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นการรวบรวมข่าวเย็นของทาง Liverpool ที่มีในวันนี้นะครับผมในช่วงเย็น ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้กันได้ครับ ที่เก่าเวลาเดิมนะครับ